ความสัมพันธ์ขั้นลึกลงไปนะแต่ก็หลังจากนั้นอาจจะพอรู้สึกว่าถูกตาต้องใจกันก็จะแต่งงานกันก็มี
จริงๆแล้วรูปแบบก็คือเหมือนกับคนทั่วๆไปถึงแม้ว่าจะถูกคนอื่นมองว่าเฮ้ยเราจะต้องมีความสัมพันธ์ที่แปลกจะต้องสื่อสารกันยากจะต้องคุยกันไม่รู้เรื่องแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีความแตกต่างอะไรถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับนะครับผมคิดว่าสิ่งสำคัญนะครับในเรื่องของการสื่อสารนั้นอาจจะมีปัญหานิดหนึ่งในขณะที่คนในครอบครัวนะครับบางครั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะมองว่าคนหนวกไม่ควรที่จะให้กับคนหนวกแต่งงานด้วยกันนะครับเพราะว่ากลัวว่าจะมีปัญหาต่อลูกอาจลูกอาจจะคนหูหนวกก็ได้นะครับแต่จริงๆนั้นคนหนวกก็สามารถแต่งงานกันได้เขาก็สามารถมีลูกแล้วก็สามารถเลี้ยงดูได้นะครับในขณะที่เขาก็มีการไปอบรมก่อนที่จะมีบุตรใช่ไหมครับมีการเตรียมพร้อมก่อนที่มีการแต่งงานเขาก็สามารถทำได้ทุกอย่างสามารถเลี้ยงลูกได้หลายๆอย่างนะครับสามารถมีลูกหลายคนคนที่1คนที่2คนที่3เนี่ยเขาก็เลี้ยงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับที่ผมเห็นอยู่
คือถ้าคนเรายังมีชีวิตอยู่นะคะทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขทางเพศได้เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนสำหรับสังคมไทยเราที่มีความเชื่อดั้งเดิมว่าเรื่องของความสัมพันธ์ทางเพศหรือเรื่องเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนเป็นเรื่องต้องห้ามเป็นเรื่องที่ไม่ควรเอามาพูดกันในที่สาธารณะนะคะ แต่ว่ามาถึงโอกาสนี้แล้วถ้าเราคิดว่า ผู้คนก็มีความแตกต่างหลากหลายกันด้วยเงื่อนไขต่างๆสูงอายุบ้างพิการบ้างเจ็บป่วยบ้างเนี่ยนะคะแต่ว่าทุกคนยังมีความสุขได้เนี่ย เราก็ต้องเปิดพื้นที่ของการเรียนรู้ในสาธารณะให้มีคนเรียนรู้และก็เข้าใจ ที่ว่าเรียนรู้และเข้าใจเบื้องต้นเลยคือต้องเปิดใจให้กว้างว่ามันมีวิถีทางเลือกของการมีเพศสัมพันธ์มากกว่าการมีความสัมพันธ์บนเตียงนอนที่เราบอกว่ามันมีวิถีทางเลือกหลายแบบแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถจะคิดให้มันเป็นไปได้สำหรับกลุ่มผู้คนต่างๆเช่นผู้สูงอายุอย่างเงี้ยในสังคมไทยเรามักจะบอกว่าถ้าอายุมากแล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะคิดถึงเรื่องนี้ใครคิดเรื่องนี้ก็เหมือนกับเป็น ผู้สูงอายุที่ลามกอะไรแบบนี้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็เป็นความเข้าใจที่ผิดแล้วในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกชีวิตก็ยังมีสิทธิ์ที่จะคิดเรื่องนี้ได้แล้วก็สามารถทำให้เป็นไปได้ หรือแม้แต่คนที่เจ็บป่วยอยู่นะคะคนก็จะคิดว่าถ้าเจ็บป่วยแล้วก็ ต้องงดไปหรืออะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้จิตใจเขารู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็เป็นตัวที่เพิ่มภูมิคุ้มกันก็ได้ถามว่าแล้วมันจะปลอดภัยไหมมันก็มีวิธีการที่จะทำให้ปลอดภัยได้ยกตัวอย่างเช่นคนที่เขาปวดหลังมากๆอย่างเงี้ยนะคะถ้าเขาเคยมีแสดงบทบาทความสัมพันธ์ทางเพศเขาในรูปแบบที่เขาเป็น ผู้ที่ทำหน้าที่เชิงรุกนะคะเช่นเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเปลี่ยนบทบาทเขาก็ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยในคู่สัมพันธ์กันเนี่ยก็จะต้องมองว่าเราเนี่ยเท่าเทียมกันนะเรา สร้างความสุขให้แก่กันและกันนั่นตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนบทบาทกันได้ หรือในกรณีที่เป็นคนพิการเลยก็เช่นกันนะคะคนพิการที่เขาเป็นอัมพาตครึ่งท่อนไปเลยไม่สามารถเคลื่อนไหวครึ่งท่อนล่างได้เนี่ยคนจะคิดว่าอ๋อตรงเนี้ยไม่สามารถจะมีเพศสัมพันธ์ได้ละเพราะคนคิดถึงว่าการมีเพศสัมพันธ์ก็ต้องเป็นเรื่องของอวัยวะเพศเป็นเรื่องของอะไรเหล่านี้นะคะจริงๆก็ไม่ใช่อย่างนั้นร่างกายส่วนอื่นของเราก็สามารถที่จะรับรู้การมี ความรู้สึกทางเพศได้สามารถที่จะตอบสนองกันและกันได้ค่ะ
แต่เชื่อว่าคงไม่ใช่ผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายทุกคนที่จะมีความคิดแล้วก็มีความมั่นใจในเรื่องทางเพศแบบนี้นะคะมีคำแนะนำอะไรอยากจะบอกผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายคนอื่นๆบ้างไหมที่อาจจะยัง ปิดกั้นตัวเองไม่กล้าพูดกล้าคุยหรือว่า ทำตัวให้เป็นปกติในทุกๆด้านนะคะ
สำหรับผมนะครับผมคิดว่า พูดได้หลายๆด้านใช่ไหมครับไม่ว่าจะเรื่องการป้องกันอะไรต่างๆนะครับผมสนับนักเรียนนะครับผมคิดว่านักเรียนสิ่งสำคัญเลย
ได้ค่ะ
คนไม่ว่าจะเป็นคนดีคนหูหนวกนะครับผมคิดว่าเรานะครับก็น่าจะ พยายามตั้งใจเรียนนะครับตั้งใจเรียนคือไม่มุ่งในเรื่องของที่จะมีเพศสัมพันธ์น่าจะให้เรียนกันนะครับแล้วเราอาจจะเห็นใครที่เป็นต้นแบบอะไรต่างๆเนี่ยเราอย่าพึ่งเราพยายามชะลอใจไว้นะครับบางคนคนหนวกเนี่ยครับก็มีเหมือนกันในขณะที่อาจจะมีแอบไปมีเพศสัมพันธ์ก่อนที่จะชิงก่อนวัยเรียนตรงนี้นะครับผมคิดว่าสำคัญที่สุดคืออย่างน้อยเราก็ต้องพยายามชั่งใจนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเราสมมติเรามีการทำผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจก็ได้นะครับเล่นกีฬาดีกว่านะครับพยายามตั้งใจเรียนเล่นกีฬานะครับพยายามอย่าหมกมุ่นในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ ให้การศึกษาของเราหรือสิ่งที่เราใน อนาคตของเราเนี่ยก็จะ เสียไปพอหลังจากที่เราเรียนจบแล้วเราก็สามารถจะทำงานพอมีอาชีพปั๊บเนี่ยแล้วเราค่อยมามองว่าเราพร้อมที่จะมี ครอบครัวพร้อมจะแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตคู่ได้เป็นอย่างดีตรงนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญว่าในขณะที่คุณอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับการจีบผู้หญิงใช่ไหมครับคุณก็อาจจะ
ค่ะ
ไปถามรุ่นพี่ก็ได้ว่าวิธีการจะจีบผู้หญิงทำอย่างไร
สมมติว่าไม่มั่นใจ
นะครับไม่มั่นใจก็พยายามปรึกษาว่าเราจะทำยังไงเราจะรักผู้หญิงนี้ทำไงวิธีอย่างไรก็พยายามที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเราเรากับเขานี่จะรักกันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมเป็นห่วงนะครับสำหรับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นคนหนวกหรือคนดีนั้นควรจะต้องป้องกันดีกว่าที่เราจะไปชิงสุกก่อนห่ามนะครับถ้าเราจะมีเพศสัมพันธ์ขอให้ป้องกันน่าจะดีที่สุด
ซึ่งก็เรียกว่าเป็นประเด็นที่ต้องเป็นห่วงนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะเรื่องของวุฒิภาวะเรื่องของวัยนะเรื่องของความพร้อมความเหมาะสมยังไงก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องดูแลกันอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในสังคมนี้นะคะเพียงแต่ว่าเราก็ไม่ควรจะไป วางกรอบนะคะหรือว่าตัดสินคนด้วยมาตรฐานของเราเพียงคนเดียวนะคะต้องลองมองในมุมของคนอื่นเขาบ้างคราวนี้ค่ะขออนุญาตเปลี่ยนคำถามมาถึงเรื่องของความรุนแรง ขอเน้นในเรื่องของความรุนแรงทางเพศเลยละกันที่เกิดขึ้นกับผู้พิการเช่น ผู้พิการทางสมองผู้หญิงเนี่ยอาจจะโดนข่มขืนนะคะโดยที่เพราะถือว่าเขาเนี่ยเป็นผู้พิการทางสมองเขาไม่สามารถจำอะไรได้หรือว่าบางครอบครัวเนี่ยอาจจะพาคนที่พิการเนี่ยไปทำหมันก็คือถือว่าเป็นการตัดโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับทางเพศหรือว่าความสุขทางเพศของเขารู้สึกยังไงเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้บ้าง
ก็มีนะครับที่คนพิการนะครับไม่ว่าจะเป็นคนหนวกหรืออะไรต่างๆนะครับมักจะถูกละเมิดทางเพศนะครับตรงนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นคนหนวกที่ขาดโอกาสในการศึกษาหรือคนหนวกที่ไม่รู้หนังสือเลยนะครับส่วนใหญ่มักจะถูกในเรื่องของการ ล่วงละเมิดทางเพศค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กอายุ11 12 คนอาจจะถูกหลอกล่อให้ไปขายบริการก็มีนะครับในขณะที่บางคนอาจจะอยู่ตามบ้านต่างๆนะครับคนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยก็เห็นว่านี่เป็นคนหนวกไม่สามารถพูดได้
อืม ค่ะ อืม
ก็พยายามล่อลวงไปแล้วก็ไปล่วงละเมิดทางเพศเขานะครับอาจจะเป็นการข่มขืนเข้ามาแล้วก็พอคนหนวกก็จำได้นะครับเขาก็พยายามเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาไม่ได้สามารถที่จะ
เล่าให้ใครฟัง
เล่าให้ฟังเขาใช้ก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ต้องช่วยนะครับสิ่งสำคัญเนี่ยคือก็ต้องช่วยกันป้องกันตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ก็บางทีหูหนวกเองก็เป็นผู้ที่ทำเองก็มีนะครับหลายหลายอย่างนะครับผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือก็ต้องพยายามให้ความรู้กับคนหนวกทั่วไปด้วยนะครับ
อืม ค่ะ คือตอนนี้เชื่อว่าสังคมไทยของเราเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างจะเปิดโอกาสเปิดกว้างให้กับผู้พิการทางร่างกายหลายๆอย่างมากขึ้นแต่ว่าในเรื่องของประเด็นความสุขหรือว่าความพอใจในทางด้านเพศเนี่ยอาจจะยังเป็นเรื่องที่ไม่ได้ถูกหยิบยก เอามาพูดคุยกันมากในวงกว้างนะคะอยากจะให้สังคมสนใจในเรื่องนี้มากขึ้นไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งงานเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องของความพอใจทางเพศในด้านอื่นๆเรารู้สึกว่าเรายังถูกกีดกันอยู่หรือเปล่า
ผมคิดว่าตอนนี้นะครับจากแต่ก่อนน่ะมีมากเลยนะครับค่อนข้างที่จะถูกในเรื่องของ เอารัดเอาเปรียบค่อนข้างเยอะนะครับผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือคุณพ่อคุณแม่นะครับอย่างน้อยก็พยายามที่จะต้องพยายามคุยกับลูกของเขาที่เป็นหูหนวกนะครับว่า ถ้าเราจะแต่งงานอยากแต่งงานเนี่ยขอให้เก็บเงินนะอะไรต่างๆนะครับพอหลังจากที่เขาพร้อมนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นครูก็พยายามให้ความรู้เรื่องของเพศศึกษาให้กับคนหนวกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างน้อยเด็กนักเรียนหูหนวกก็จะได้สามารถที่จะพูดคุยกับครูพูดกับเพื่อนหรือพูดกับทางครอบครัวได้นะครับก็ให้ทราบว่าในเรื่องของเพศนั้นมันมีความหลากหลายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดคุยการสัมผัสอะไรต่างๆนะครับก็ให้เขาให้มีความรู้ตรงนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับแล้วก็ ในขณะที่ตอนนี้นะครับผมก็กังวลนะครับว่าเราอย่ามองเรื่องแค่การมีเพศสัมพันธ์เราต้องคำนึงถึงเรื่องของHIV ด้วยครับบางคนอาจจะมองว่า คนลูก ที่เราเห็นกันอาจจะมีเชื้อ HIV อยู่ก็ได้อาจจะเป็นผู้ติดเชื้ออยู่ก็ได้นะครับเราก็ต้องมองสาเหตุตรงว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือเราต้องป้องกันดีที่สุดในขณะที่มีเพศสัมพันธ์นะครับเพราะว่าตอนนี้คนหูหนวกส่วนหลายๆคนเนี่ยเขาก็เริ่มมีความรู้ในเรื่องของการป้องกันนะครับมาสุดแล้วเขาก็รู้ว่าผู้ที่ติดเชื้อ HIV เนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้
ซึ่งพอพูดมาถึงในประเด็นนี้นะคะรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้นะคะ สังคมของผู้พิการเนี่ยค่อนข้างปิดแล้วก็ มีความรู้ได้รับความรู้ได้รับการสื่อสารจากโลกภายนอกต้องเรียกว่าโลกภายนอกนะคะค่อนข้างน้อยมากเลยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ก็มีนะครับในกรณีของคนหูหนวกส่วนใหญ่เราจะใช้ภาษามือในการสื่อสารจากแต่ก่อนนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่าในขณะที่คนหนวกสื่อสารกันคนทั่วๆไปหรือคนหูดีก็มองเอ๊ะภาษามือก็โบกไม้โบกมือทำอะไรหูดีก็หัวเราะขบขันนะครับว่าอ๋อไอ้พวกใบมาแล้วไอ้พวกบ้าใบมาแล้วนะครับคนหนวกรู้สึกว่าอะไรมาดูถูกอะไรพวกเขาตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับว่าจากที่ โรงเรียนเศรษฐเสถียรหรือมูลที่อนุเคราะห์คนหูหนวกเนี่ยนะครับก็ได้พยายามมีการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็มีจอล่ามภาษามือขึ้นมาคราวนี้คนในสังคมก็เริ่มรู้ว่าอ๋อจอล่ามเนี่ยเป็นสื่อที่ทำให้คนหนวกเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้แล้วก็ทำให้คนทั่วๆไปรับทราบตรงนี้ว่าภาษามือนี้ที่เขาอยู่ในจอเล็กๆเนี่ยเป็นภาษามือที่คนหนวกใช้ให้สื่อสารกันก็เริ่มมีการยอมรับมากขึ้นพอหลังจากนั้นคนหูดีก็เริ่มที่อยากจะสื่อสารคนหนวกก็คือพยายามที่จะหาช่องทางอย่างไรจะสื่อภาษามือก็โดยใช้ในการเสียงในการเขียนในการสื่อสารกันแล้วก็ขอให้คนหนวกช่วยสอนภาษามือให้ได้ไหมเขาก็สามารถจะสอนแล้วก็ต่างคนต่างสอนภาษาซึ่งกันและกัน
อันนี้ขออนุญาตถามพี่นิดนะคะว่า ถ้าสมมติว่าบอกได้บอกกับคนทั่วๆไปในสังคมได้ถึงโลกของผู้ที่ พิการไม่ว่าจะทางใดของร่างกายนี่ก็ตามนะซึ่งหลายๆครั้งก็จะถูกกีดกันออกไปจากวงสังคมปกติเนี่ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยในฐานะที่เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของความสุขทางเพศมีอะไรอยากจะบอกคนทั่วๆไปที่อาจจะแอบขำอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะยังกีดกันคนเหล่านี้ออกไปจากโลกจริงๆที่เราต้องอยู่กันบ้างคะ
ค่ะถ้าในมุมมองของนิดนะคะนี่คิดว่าตอนนี้ในเรื่องของความพิการเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นความพิการประเภทใดก็ตามคนทั่วไปมักจะมองว่าคนพิการหรือคนหูหนวกหรือไม่น่าจะเอาเรื่องเพศสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือในเรื่องของ พอพูดคำว่าเพศเนี่ยทุกคนก็มองในเรื่องของเซ็กอย่างเดียวใช่ไหมจริงๆแล้วคำว่าเพศเนี่ยมันได้หลายๆอย่างอาจจะเป็นความรักซึ่งมีลักษณะของเพื่อนต่อเพื่อนให้ก็ได้เราน่าจะมองเรื่องว่าคนที่อยู่ในสังคมเหมือนกันแต่มันมีความแตกต่างกันถ้าเรามองเรื่องว่ามองความแตกต่างเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะเกิดการยอมรับซึ่งกันและกันแต่ถ้าเรามองอะไรที่เราอยู่เหนือกว่าเขาคนพิการด้อยกว่าคนหนวกด้อยกว่าก็ทำให้สังคมนั้นไม่อยู่เย็นเป็นสุขแน่นอนสิ่งสำคัญคือมองความแตกต่างเขาใช้ภาษาได้เขาใช้ภาษามือเราใช้ภาษาพูด นะคะแต่นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่มีความแตกต่างแค่เล็กน้อย
ค่ะ
นะคะ
สิ่งที่พี่นิดพูดก็ถือว่าสรุปใจความของทุกอย่างได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะคะสังคมเราต้องการความแตกต่างค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะพิการทางร่างกายหรือไม่ไม่ว่าคุณจะอายุ แก่เด็กเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายจริงๆแล้วเราทุกคนเท่ากันนะคะแล้วก็มีความเป็นคนเหมือนกันเสมอกันเท่ากันขออย่างเดียวค่ะขอให้ได้ยอมรับในความแตกต่างนั้นๆแล้วเชื่อว่าเราทุกคนก็จะมีความสุขแล้วก็อย่าลืมว่าเราทุกคนสามารถมีความรื่นรมได้เสมอกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามรวมไปถึงเรื่องของเพศด้วยวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้งสองคนมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการดอกรักบานแฉ่งของเราถือว่าได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะในประเด็นต่างๆของรายการเรานะคะก็สามารถส่งอีเมลนะคะหรือว่าส่งข้อความมาพูดคุยกันได้นะคะทางที่อยู่ที่ขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะในรายการดอกรักบานแฉ่งอย่าลืมค่ะว่าเรื่องของความรักเพศและความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่พูดคุยและเข้าใจกันได้ขอแค่เราเปิดใจคุยกันเท่านั้นเองสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมสามารถสื่อสารกับเราได้ทาง รายการดอกรักบานแฉ่ง เลขที่ 48/282-83 โครงการเซ็นเตอร์เพลส รามคำแหง 104 สะพานสูง กรุงเทพ 10240 หรือทาง www.facebook.com/ รายการดอกรักบานแฉ่ง